ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมฮะ นี่คือเบ็ด Steady rod นะครับผมซึ่งเบ็ดตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะฮะเรามาดูกันที่ความสามารถของเบ็ดตัวนี้กันบ้างนะครับผมความสามารถของเบ็ดตัวนี้เนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรจะดีนะฮะดีจริงๆผมต้องบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะครับผมซึ่งความสามารถแรกอันนี้เป็นข้อเสียนะท่านผู้ชมเป็นข้อเสียหนึ่งเดียวของเบ็ดตัวนี้เลย Lure speed ลบ 60% ฮะโชค 35% คือข้อดีนะฮะโชค 35% control 0.05 ความยืดหยุ่นเนี่ยตัวนี้ไฮไลท์เลยนะ 30% ตกปลาได้สูงสุด 100,000 กิโลฮะคือ 100,000 กิโลจริงๆท่านผู้ชมถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีปลาตัวไหนถึง 100,000 กิโลก็ตามหรือว่ามีแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่มันตกปลาได้สูงสุดเนี่ย 100,000 กิโลนะฮะเรามาดูกันที่ความสามารถด้านล่างกันบ้างครับผมเขาบอกว่าเพิ่ม Shake UI size นั่นเองคือเพิ่มไซส์ในการกดปุ่มเขย่าของเราเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะฮะซึ่งมันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนผมจะพาไปดูท่านผู้ชมมาก่อนอื่นเลยขอพาไปดูก่อนว่าเบ็ดตัวนี้ซื้อที่ไหนนะ เบ็ดตัวนี้เนี่ยซื้อได้ที่ตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะฮะในเกาะโลซิลิสนะครับผมซึ่งเกาะนี้จะมีเบ็ดตัวนี้ขายนะฮะซึ่งก็มีเบ็ดตัวอื่นด้วยนะมีนี่ Lapis Rod นะฮะซึ่งก็มีตัวนี้ด้วยนะฮะ 12,750 Fortune Rod นะครับผมซึ่งที่เบ็ดตอนนี้ที่ผมแนะนำคือตัวนี้ฮะ 7,000 ท่านผู้ชม Steady rod นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเราไปลองตกกันดูนะฮะซึ่งผมจะไปลองตกที่ Fight for Pool นะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะได้เนสซี่หรือเปล่านะฮะลองตกให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นเองนะครับโอเคเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยท่านผู้ชมผมเรียกเรือมาแล้วเจ็ตสกีคู่ใจจะลองไปตรงนี่ Fight for Pool ท่านผู้ชมไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะตกได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เป็นอากาศตอนกลางคืนและอีกอย่างผมมี Truffle Worm ด้วยผมไม่รู้ว่า Truffle Worm เนี่ยมันจะช่วยเราไหมนะฮะลบ lure speed 10% หรือว่าลบไป <laughs> อย่างน้อยก็ยังลบอยู่ดีนะเบ็ดตัวนี้ก็ยังลบ 50% อยู่ดีนะท่านผู้ชมโอเคผมมาถึงตรงจุดนี้เราจะตกตรงนี้แล้วกันนะคืออยู่ริมๆคิดว่าเนสซี่น่าจะมาโผล่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมโอเคนี่เห็นไหมปุ่มกดเขย่าของเราเนี่ยมันจะใหญ่มากนะฮะคือปุ่มเช็คนั่นเองนี่ใหญ่มากท่านผู้ชมคือโคตรใหญ่ <laughs> คือใครที่เล่นในมือถือเนี่ยเบ็ดตัวนี้อาจจะตอบโจทย์นะคือปุ่มมันใหญ่ดีนะท่านผู้ชมมันมองง่ายแล้วก็กดง่ายด้วยนะฮะใครที่เล่นในมือถือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบนะสำหรับเบ็ดตัวนี้เฮ้ยโอเคเฮ้ยเป็นตัว shiny ด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร shiny ตัวแรกของเรานะฮะซึ่งเป็นตัว shiny โอ้ยตัวอะไรอ่ะ Flounder ท่านผู้ชมโอ้ Flounder shiny ใช่ไหม เออ ใช่ไหม Sparking น่าจะเป็นตัวที่ขายได้ในราคาไม่แพงท่านผู้ชม <laughs> น่าจะไม่แพงนะ โอเคมา ลองดูท่านผู้ชม ตอนนี้คลิปนี้อาจดึกแล้วนะ อาจจะมีลิ้นพันกันบ้างท่านผู้ชม ผมคิดว่าเราจะต้องเอ้ย อันนี้ปลา เอ้ย นี่ shiny อีกแล้วเหรอ อันนี้ก็ shiny ท่านผู้ชม ปลาอะไรอ่ะ เออ ได้ shiny 2ตัวติด เห็นไหม เห็นไหม ปลามันดิ้นช้ามากท่านผู้ชม อันนี้เป็น Yellow Tuna นะฮะ เป็นร่าง shiny ของ Yellowfin Tuna นั่นเองท่านผู้ชมตัวนี้ มา ลองสักหน่อย ต้องมาแล้วป่ะ เนสซี่ คือผมไม่รู้นะฮะว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยสามารถตกเนสซี่ ปลาหมึกหรือปลาอะไรตัวใหญ่ได้ไหวหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไหวนะ เพราะว่าความยืดหยุ่นของมันเนี่ยบวก 30% เลยนะท่านผู้ชม ผมคิดว่ามันไหวนะฮะ มาเรามาดึงปลากันต่อท่านผู้ชม คือมันดึงปลาง่ายมากนะเบ็ดตัวเนี้ย ข้อเสียของมันเลยมีแค่อย่างเดียวท่านผู้ชม คือปลาติดเบ็ดเนี่ยจะช้ามากๆนะฮะ คือมันลบ 60% เลยนะกับ raw speed ท่านผู้ชม เราอาจจะต้องกดปุ่มเช็คเนี่ยหลายรอบนะฮะ อีเวนต์น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าตอนนี้ ผมรู้สึกได้ ใช่ไหม ผมคิดว่าอีเวนต์น่าจะหมดแล้วนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีแสงสีเอ้ย อันนี้บวก 20% ปลาอะไรเนี่ยบวก 20% เออ ใช่ อีเวนต์หมดแล้วท่านผู้ชม เราจะไปตรง Swordfish กันบ้างท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ย ไอ้จุดตรงนี้เนี่ย เรามีโอกาสได้ปลาหมึกนะท่านผู้ชม คือใครที่อยากได้ปลาหมึกเนี่ย แต่ไม่อยากไปตกเกาะหิมะ ก็มาตกตรงจุด Swordfish หรือมันจะมีอีกจุดหนึ่ง Yellowfin Tuna ก็น่าจะมีนะท่านผู้ชม คือจุดสีม่วงพวกนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสได้ ปลา ปลาหมึกยักษ์นั่นเองนะฮะ โอเค ผมมาถึงจุดนี้แล้วท่านผู้ชม เราจะมาดูกันว่า เราเนี่ยจะได้ปลาหมึกยักษ์หรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเราเนี่ยจะได้ปลาหมึกยักษ์หรือเปล่า ผมก็ลุ้นๆว่ามันน่าจะได้ คือผมใช้ Truffle Worm เลยนะ เหยื่อบวกโชคตั้ง 300% นะฮะ ปลาหมึกยักษ์ต้องเข้าแล้วปะ คือผมคิดว่าปลาหมึกยักษ์เนี่ยต้องเข้าแล้วนะฮะ อันนี้ปลาอะไรเป็นตัวแรกของเรานะฮะในจุด Swordfish นะ <laughs> ผมคิดว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยน่าจะดีนะ คือจริงๆคือเรามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผม คือจริงๆตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเบ็ดตัวนี้เลยนะ พอมาได้อ่าน status ของมันจริงๆเนี่ย คือถึงกับอึ้งเลยนะ คือของจริงเบ็ดตัวนี้สำหรับ มือใหม่ท่านผู้ชม เราให้เขาเนี่ย อาศัยไปกับเราสักหน่อยท่านผู้ชม คืนนี้ผมมาอยู่เซิร์ฟ Official นะฮะ เซิร์ฟปกติธรรมดาเลย เราไม่ได้ไปอยู่ในเซิร์ฟ V นะ เพราะว่าเซิร์ฟ V เนี่ย พวกจุดอีเวนต์เนี่ยมันหายไวนะฮะ คือเนสซี่นี่ก็ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นที่โชคของเบ็ดด้วยหรือเปล่าท่านผู้ชม โชคมันก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ถือว่า กำลังดี 35% ก็ถือว่ามีบวกอยู่บ้าง และผมก็ยังใช้ Truffle Worm บวกโชคอีก 300% นะฮะ ก็ไม่ได้แย่ท่านผู้ชมไม่ได้แย่ มา ตัวนี้ได้อะไร คือได้ปกตินะท่านผู้ชม คือเหมือนเบ็ดตัวนี้ผมจะไม่ได้ตกปลาได้ปลาตัวใหญ่เลยนะ จริงๆผมตกมาทดลองตกมา 79 ครั้งเนี่ย ผมไม่ได้ปลาตัวใหญ่เลยนะท่านผู้ชม คือเนี่ยอยากจะมารอลุ้นอยู่เนี่ยว่าตอนอัดเนี่ยจะได้ปลาตัวใหญ่ไหม <chuckles> คือหรือว่ามันเป็นที่โชควะ ดวงผมมันไม่ดีหรือยังไง เออใช่ไหม เออเฮ้ยไม่มีดวงเลยท่านผู้ชมตอนนี้ คือแบบตกได้ปลาเล็กปลาน้อยทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชม คือใครที่สนใจเบ็ดตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำนะ จริงๆมันเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับมือใหม่ท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตกได้ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย ก็มีโอกาสนะที่จะตกได้สูงนะฮะ คือมีโอกาสตกได้สูงมากท่านผู้ชม ใครที่ได้เบ็ดตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆเนี่ยคอมเมนต์บอกกันนะฮะ จะได้แบบเป็นประโยชน์ให้คนที่เพิ่งมาดูด้วยนะท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจเบ็ดตัวนี้เนี่ยสามารถไปซื้อกันได้นะฮะที่เกาะโลซิลิสนะครับผมเบ็ดตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 7,000 บาท ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะสำหรับใครที่แบบไม่ได้เบ็ดฮาโลวีนเบ็ดอีเวนต์หรือไม่อยากจะซื้อเบ็ดน้ำวนนะฮะขี้เกียจหาแล้วทำน้ำวนเนี่ยก็สามารถไปซื้อเบ็ดตัวนี้ได้นะครับผมข้อเสียมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นเองคือมันตกปลาได้ช้านะฮะ ก็คือปลามันกินเบ็ดช้านั่นเองนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ